สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะพัสดุของร้าน อันนี้นะ แกะอันนี้แกะได้แล้วนะคะ นี่ค่ะคืออันนี้ยังไม่ได้เปิดนะคือแบบเฮ้ยมัน เอ้ยอะไรอะเนี่ย อันนี้ของแถม อันนี้ได้สั่งมาขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นล็อตแรกของเราเลยนะ ก็จะมีพวก คูเดทามะอะไรแบบนี้นะ อันปังแมนคูเดทามะปังแผ่นคูเดทามะ ก็เป็นอะไรแบบนี้ปังเนยด้วย ค่ะนี่เป็นแพ็คแรกแพ็คที่สองเป็นอย่างนี้นะ มีบันสีฟ้าๆแล้วก็มี อะไรนะ นั่นแหละ แล้วก็มีนี่ แล้วก็มีเลยี่สต็อปก๊อปนะคะ ก็มีปังเนยอีกแล้ว แล้วก็เป็น เมลอน แล้วก็มีมาการอง มีคูเดทามะ แล้วก็มีบัชบัน แล้วก็มี หน้าชินนามอนนะ แล้วก็เป็นอันเนี้ยแบบปอมๆอ่ะ สโลนิดๆนะ แล้วก็มีบันโดนกัดนะคะ อันนี้มีหมีด้วย น่ารักมากๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นที่ห้อย อันนี้ของแถมนะ เดี๋ยวจะเอาไปห้อยกระเป๋าที่โรงเรียน ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่นะคะ ชื่อ IG ร้านนี้นะคะ สกุชชี่ underscore แล้วก็อะไรนะ b เอ้ย by กายหรือเปล่า มันจะเขียนว่าอะไรสักอย่างนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามนะร้านนี้ขายถูก อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe คลิปนี้และคลิปอื่นๆนะ บ๊ายบาย ไปละ